บริษัท KT Medical Service จำกัดมหาชนนะคะ เราให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมแบบครบวงจรค่ะ ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำในเรื่องของการฟอกเลือดเลยค่ะ ธุรกิจของเรานะคะก็มีการขยายทุกๆปี 30% นะคะ ปีนี้เราก็คิดว่าเราจะมีการขยายที่ 30% เนื่องจากจำนวนผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเนี่ยก็ยังมีอัตราเพิ่มอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นธุรกิจของเราก็น่าจะมีการขยายไปประมาณ 30% ค่ะปีนี้ค่ะ ความเสี่ยงก็คงจะเป็นในเรื่องของนโยบายของภาครัฐนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มีแผนในการขยายในส่วนอื่นๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าการเติบโตของเราไม่กระทบแผนของ KTMS ของเรานะคะ เราคาดว่านะคะเราจะมียอดขายให้ได้พันล้านภายใน 3 ปีค่ะ กลยุทธ์ของเราก็คงจะเป็นเรื่องของการบริการตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะคะ ในเรื่องของ service เพราะฉะนั้นเรามองว่าในเรื่องของคนไข้ที่มีอัตราการเติบโต ในเรื่องของการบริการฟอกเลือดเนี่ยเราสามารถให้บริการตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำได้ทำให้ผู้ป่วยหรือว่าโรงพยาบาลที่ต้องการบริการนี้เนี่ยได้รับความสะดวกสบาย